สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถดัมเปอร์นะครับลูกค้าครับอ่าหรือว่ารถบรรทุกตีนตะขาบนะครับผมมานำให้ชมกันนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นรถดัมเปอร์นะครับของยี่ห้อ KUBOTA นะครับเป็นรุ่น RG thirty นะครับอ่านี่นะฮะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะครับขนาดน้ำหนักตัวของเขาเนี่ยเขาจะเป็นรถดัมเปอร์ที่มีขนาด สี่ ตันครึ่งนั่นเองนะครับอ่ารถดัมเปอร์ขนาด สี่ ตันครึ่งนะแล้วก็ในส่วนของน้ำหนักของเขานะครับที่เขาสามารถบรรทุกได้เนี่ยตัวนี้นะครับเขาจะสามารถบรรทุกได้ สอง ตันครึ่งนั่นเองนะครับนี่นะฮะขนาด สี่ ตันครึ่งแล้วก็น้ำหนักตัวบรรทุกของเขาเนี่ยสองตันครึ่งนะครับลูกค้าครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะอย่างที่ได้แจ้งไปนะครับเป็นรถบรรทุกตีนตะขาบนะซึ่งตัว track ของเขาเนี่ยก็จะเป็น track ตีนตะขาบแบบนี้เลยนะครับเป็น track ยางตีนตะขาบนะซึ่งพวกนี้นะครับก็จะเหมาะมากๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่เอาไปใช้งานนะครับในพื้นที่ที่เป็นพื้นค่อนข้างที่เป็นพื้นที่ค่อนข้างเลนนะครับที่เป็นรถที่พวกรถล้อธรรมดาพวกนี้เข้าไม่ได้นะครับตัวนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์มากๆเลยนะครับหรือว่าเอาไปใช้งานในสวนผลไม้สวนทุเรียนนะครับที่มีความเนินชันพวกนี้นะฮะตัวนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์งานกับลูกค้ามากๆเลยนะครับแล้วก็กระบะของเขาก็แน่นอนนะเป็นรถดัมเปอร์นะครับกระบะของเขาเนี่ยก็จะสามารถยกขึ้นลง dump ได้แบบนี้นั่นเองนะครับนี่นะฮะพวกภายนงภายในนะครับปั๊มเปิมนะครับก็มาสวยหมดนะคันนี้นะครับนี่นะฮะแห้งดีหมดทุกจุดนะครับจุดรั่วซึมคันนี้ก็ไม่มีนะลูกค้าครับนี่นะฮะฟินเฟินนะครับแห้งดีหมดเลยนะครับ RG30 KUBOTA นะตัวนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังกระบะนิดนึงนะครับนี่นะฮะก็จะเหมือนกับรถไอ้พวกกระบะดำทั่วไปของเรานะครับหกล้อดำนะครับลักษณะการใช้งานเนี่ยก็จะคล้ายๆกันนะครับนี่นะฮะอ่ากระบงกระบะดำนะครับก็ถือว่าใช้งานได้ปกตินะตัวนี้นะครับเฟรมเฟิร์มเนี่ยก็มาสวยดีมากๆนะคันนี้นะครับ นี่นะฮะ ไม่ได้ผุอะไรนะคันนี้นะครับนี่นะครับเดี๋ยวเปิดดูเครื่องยนต์นะครับกันหน่อยนะครับชึบ นี่นะฮะในส่วนของเครื่องยนต์ของเจ้าตัวนี้นะครับเขาก็จะใช้งานเครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ KUBOTA สี่สูบนั่นเองนะลูกค้าครับนี่นะฮะก็เป็นเครื่อง KUBOTA นะครับรถ KUBOTA เครื่องเนี่ยก็เป็นเครื่อง KUBOTA เช่นกันนะตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง KUBOTA สี่สูบแบบนี้เลยนะครับนี่นะฮะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกตินะนี่นะฮะจุดรั่วซึมนะครับตามพวกโอลงโอลิงพวกนี้เนี่ยก็ไม่มีเลยนะลูกค้าครับแห้งดีหมดเลยนะครับนี่นะฮะ อืมเครื่อง KUBOTA นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับด้วยความที่เขาใช้งานเป็นเครื่องยนต์ KUBOTA แล้วเนี่ยนะครับพวกการดูแลรักษาการหาอะไรของเขาเนี่ยก็จะทำได้ค่อนข้างง่ายดีมากเช่นกันนะครับตามสาย KUBOTA นะนี่นะครับโอเคเดี๋ยวมาลองขับ test กันเบื้องต้นนิดนึงนะนี่นะครับกระบะดำก็อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ด้านหน้าด้านหลังนะครับขึ้นลงได้ปกตินะตัวนี้นะครับ นี่ เฉียบนะครับ นี่นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างในส่วนของตัวเดินของเขาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับแมคโครนะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ไม่เคยใช้นะก็คือผลักหน้านะครับผลักหลังอย่างเดียวนะครับก็คือแยก control ไปเลยนะฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นคุมตัวเดินฝั่งขวาฝั่งซ้ายก็จะคุมฝั่งซ้ายนะครับนี่นะฮะแล้วก็การใช้งานเนี่ยบอกได้เลยว่าค่อนข้างง่ายมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะครับ บิดขวาแบบนี้ได้เลยนะครับนะฮะ อ่าอันนี้ก็เป็นรอบต่ำปกตินะครับไม่ได้เร่งเครื่องอะไรนะเขาก็บิดสู้แรงได้ดีปกตินะครับเนี่ยนะฮะเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ นี่นะครับก็ใช้งานได้ดีปกตินะตัวนี้นะครับพวกตัวดึงตัวเดินเนี่ยก็สู้แรงดีปกตินะไม่ได้แบบว่าวูบเวิบอะไรนะครับตัวนี้นะครับนี่ตัวเดินแรงดีปกตินะแล้วก็ผู้ประกอบการใช้งานก็ใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับตัวนี้นะครับก็สำหรับลูกค้าลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับวันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาครบพร้อมใช้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหานะรถที่แบบว่าเอาไปลุยงานนะฮะเละๆเละๆหรือว่าขึ้นเนินที่เป็นแบบพื้นที่ชันๆนะครับตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับอ่าสำหรับนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่นะครับกับเจ้าตัว KUBOTA นะครับ RG-30 คันนี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ดูแล้วสนใจนะครับก็สามารถติดต่อเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นอยู่นี้ด้านบนขวามือตรงนี้ได้เลยนะครับอ่าแล้วก็เดี๋ยวพอเราติดต่อเข้ามาเนี่ยอาจก็จะมีรูปของเขาพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดนะส่งให้กับลูกค้าได้ดูกันอีกทีหนึ่งด้วยนะครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ